สร้างศาลาพี่เป้าด้วย
ได้บุญได้กุศลด้วยกันนักร้องโอ้โหคุ้มค่าจริงๆที่มาวันนี้
ครับผม ฮะคุ้มค่ามาก
และนักร้องที่มา ลงคิวไว้แล้ว
ครับผม
คุณยิ่งยงยอดบัวงาม
มาถึงแล้ว
คนใส่คนที่สองนะเดี๋ยวพี่จัดการเอง คนใส่นะคนที่สองมาจากการตัว วันนี้ยังมีคน พี่เขียนนะ
สังดอกสะเดานะครับ มางานสายัณห์ สัญญานะครับ
พอยัง
พอละ เนี่ยพุ่มกับทำอะไร มาดูแดนเซอร์ใช่ไหม โอ้โหขาโตเลย เป็นไงนมเป็นไง
กระเทือบเลยยิ่งกว่าบ้านเลย อาจารย์ปู่ บอกอาจารย์ปู่มาเลย เพราะ2 ปีที่แล้วผมบอกก่อน2 ปีที่แล้วเนี่ยที่ไม่ได้เชิญท็อปไลน์ ที่ก็เลย ลองดูว่ามาเลย อันนี้ถ่ายรูปไหม
ขอหวยพี่เป้าวันนี้นะครับ
ว่านี่ผมลงนี่ในซองผมลงเป็นประธานไปด้วยนะเนี่ยให้ดูชื่อก่อน ให้ดู ผม เป็นเจ้าภาพฝ่ายสงฆ์เลย ผมเลย เปิดงานด้วย ผมเททองบ่ายโมง 9 โมง แล้วผู้ว่ามาเต็ม
ยันไปตาย อยู่บ้านดีๆนะ น้องมาเก็บ น้อย ไปข้างในดีกว่า
ก็ฝาก
สบายเลยนี่ประเทศ นี่ประเทศหรือสบาย
โยมครับกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบาย
บุญได้กุศลด้วยกันนักร้องโอ้คุ้มค่าจริงๆที่มาวันนี้
คุ้มค่ามาก
นักร้อง
ซอหมิงนะครับนี่ก็ คุณแม่ลูกสี่ที่ยังสวยใครๆก็ย่อมรู้อยู่นะครับ ครับ
และขอบคุณมากครับขอเชิญผู้ร่วมจัดงานด้วย
น้องเกรซ
ขอเชิญครอบครัวพี่ปิ่มตรงนี้เลย
น้องเบสนะครับน้องบิ๊กนะฮะมาพร้อมนะครับขาดไปหนึ่งสาวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวสักครู่กำลังเดินทางมานะครับ
ได้กุศลด้วยกันนักร้อง
สายันเสียชีวิตนะครับก็ดูเหมือนว่าเขาสร้างสรรค์นะครับร่วมมือร่วมแรงกับพี่ชายสุดที่รักนั่นคือมุนีอังกินันก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับบัดนี้เวลานี้ครอบครัวของคณะผู้จัดงานนะครับได้เดินทางมาถึงณ
เรียนเชิญผู้ร่วมจัดงานนะฮะกล่าวรายงานให้กับท่านประธานเปิดงานวันนี้คุณมานิต อังกินัน
กราบเรียนท่านดร.มนัส โลนุช กรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life กับผมในนามผู้จัดงานวันรำลึกขวัญใจคนเดิมสายัณห์ สัญญาครบรอบปีที่ 3 ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานในคืนนี้ การจัดงานวันรำลึกขวัญใจคนเดิมสายัณห์ สัญญาเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 6 ถึง 12 กันยายน 2559 เป็นเวลา 7 วันผมขอเรียนเชิญท่านดร.มนัส โนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life กล่าวเปิดงานวันรำลึกขวัญใจคนเดิมสายัณห์ สัญญาปีที่ 3 ต่อไป
ของท่านเลยครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงอื่น หวัง
<laughs>
ท่านคณะกรรมการจัดงาน พี่น้องชาวไทยที่รักแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันรำลึกขวัญใจคนเดิมสายัณห์สัญญาครบรอบปีที่3ในค่ำคืนนี้ ก่อนอื่นผมขอแสดงความชื่นชม คณะกรรมการจัดงานทุกท่าน ที่ทำให้มีงานลักษณ์อัตลักษณ์ของพี่น้องชาวไทย เพื่อให้สืบสานลูกทุ่งไว้กับคนรุ่นหลัง ถึงแม้ว่าสายัณห์สัญญาจะเสียชีวิตไป3 ปีแล้ว แต่ในหัวใจของคนลูกทุ่ง ไม่เคยลบเลือนไปจากคนไทยทั้งหลาย ปัจจุบันสถานีวิทยุ กระจายเสียงแห่งประเทศไทยรวมไปถึงสถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆยังคงมีการเสนอบทเพลงของสายัณห์สัญญาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นที่ยืนยันแล้วว่าคนรุ่นหลังจะได้สืบสานเพลงลูกทุ่งให้ไปนานแสนนาน บัดนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้วกระผมขอเปิด งานวันรำลึกขวัญใจคนเดิมสายัณห์สัญญาครบรอบปีที่3และขอให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ตามความมุ่งหวังทุกประการ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ท่านดร.มนัส โนนุชนะครับ ได้รับ
ฉายา ราชาเพลงลูกทุ่งสายัณห์สัญญา
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า ฉัน รักเธอเท่า ฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด
ลีลาที่ไม่เหมือนใคร จนเป็นที่ชื่นชอบของบรรดามิตรรักแฟนเพลงทั่วประเทศ แม้ลีลาการไหว้ท่านผู้ชมบนเวที และคำพูดที่ออกมาจากใจไม่เสแสร้ง ทำให้ยังติดตราตรึงใจ ของมิตรรักและแฟนเพลงอย่างไม่รู้ลืม
บ่อยครั้งครับที่ได้มีโอกาสนำชาวคณะ มากราบคารวะรับใช้ท่าน และการมาของสายัณห์แต่ละครั้ง ก็ยังได้รับแรงใจแรงศรัทธา ได้รับความเมตตาสงสาร จากท่านผู้ชมแฟนเพลงผู้มีเกียรติทั่วทุกสถานที่ ซึ่งยังให้ความรักให้ความอุปการะให้การสนับสนุน และพร้อมทั้งให้ความอบอุ่นใจกับสายัณห์เป็นอดียิ่ง ซึ่งพระคุณของท่านนั้นสายของท่านอยู่ดีครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงอื่น หวังแรงใจครับในโอกาสหน้าครั้งต่อไป ถ้าสายัณห์มารับใช้ แรงใจแรงศรัทธาที่สายัณห์สัญญาจะได้รับ คงเหมือนกับครั้งนี้ รักสายัณห์ไม่ต้องชมแฟนเพลงผู้มีเกียรติ ไว้อีกสักคนก็แล้วกัน ขอกราบขอบพระคุณครับ ใครจะ ได้ยินไม่ว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้คือเสียงคนโกรธสุรา จึงร้องครวญหา
โปรดยื่นมือรับไว้จะได้ไหม ใครมีสตางค์แดงเดียวเอาไปแน่ พอทุ่มใจขายให้อย่างหวัง
ถึงแม้เวลาจะล่วงเลยมานานแรม รวมถึงผลงานเพลง ยังคงดังกึกก้องอยู่ในความทรงจำของพวกเขาตลอดไป ตราบนานเท่านาน
จากใจ ใครซื้อไปถูกใจแถมตัวให้ฟรีได้ยังขายใจใครจะซื้อ โปรดเชื่อถือข้างในใจดี ไม่มีเงินใจก็ใช้และเอาไปฟรี
นี้ขอเชิญทุกท่าน ย้อนรอยอดีตแห่งความทรงจำการแสดงมหกรรมคอนเสิร์ต วันอำลาอาลัยขวัญใจคนเดิม คอนเสิร์ตลูกทุ่งขนาดแท้ ได้เริ่มขึ้นแล้วณบัดนี้ ขอเชิญครับ วงการนี้มันหานักร้องที่ดีๆเนี่ยมันยากที่หน้าตาหล่อๆครบสมบูรณ์แบบมันก็หาไม่ค่อยจะมี
ครับผม
วันนี้บุรีนะครับแฟนเพลงลุ่มน้ำป่าสักนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูง
ครับ
วันนี้มาเปิดร้านค่ะ มาช่วย คุณอาอาปิ๋มค่ะ พอดีที่บ้านสนิทกันนะคะ
เราเนี่ยระหว่างใครมากกว่าครับ
อาเป้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่สนิทค่ะ
ไม่ต้อง โอ้แล้วว่าปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่เป็นปีที่3แล้วใช่ไหมงาน
ค่ะเพิ่งมาปีแรกค่ะ
บ้าน วันนี้มาปีแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และปีต่อไปจะมาไหมครับ
มาทุกปีค่ะ
วันนี้เอาอะไรมามั่งครับ
มีก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง มีข้าวต้มกระดูกหมูค่ะ
ครับอร่อยไหม
อร่อยมาก
ตรงไหนครับบ้านอยู่ในนี้อยู่ที่สุพรรณหรือว่าอยู่ที่
อยู่อรัญค่ะ อยู่อรัญ
อุ้ยมาจากอารันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับโอ้โห
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
บุญคุณของท่านสายังไม่ลืม ยังกราบยังลืม ไม่ลืมจะขอ ตอบแทน เก็บ บ่อยครั้งครับท่านตามยังหัวใจ จะขอรับใช้ ยอมตายต้น
ซอ
ก็จะขอมอบให้ เป็นที่ระลึกนะคะ เพราะว่าตอนที่พี่เป้าป่วยไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลนี่ก็ได้
ครับ
ค่ะได้คุณวันชนะเนี่ยมาช่วยดูแลแล้วก็ ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย
ค่ะแล้ววันนี้ยังมาถ่ายทอดสดให้ด้วยนะคะ
ค่ะเพราะว่าคุณวันชนะนี่เคารพแล้วก็รักพี่เป้ามาก
ครับ รักมากแกเป็นทั้งครูเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทุกอย่างของวันชนะเกิดดีนะครับผม
ก็ยินดีมอบให้เอาไว้
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โห
เดี๋ยว ส่งค้างไว้นิดนึงนะคะขออนุญาตเก็บภาพนิดนึงค่ะ
ขอ นี่ ให้พี่น้องทั่วประเทศได้รับรู้ว่าผมได้ของแท้เลยนะครับ แม้แต่ไม้แขวนเสื้อผมก็ไม่คืนนะเพราะว่าหายากหายากขอบคุณซ้อมาก
เคียงฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้า คนเก่าฟังชื่นชา ไม่มีเวลาเพราะว่า ติดนา ไปนาไปนา
แฟน